เป็นร้านข้าวแกงบุฟเฟ่โคโยตี้ครับผมเขามีโคโยตี้ไง โดด น้องชื่ออะไรนะครับ
น้ำตาลค่ะ
อ๋อน้องน้ำตาลหวานเจี๊ยบ อันนี้ถ้าเอากลับบ้านได้ไหมครับ ไม่ไม่ได้หมายถึงข้าวแกงนะครับ หยอกเล่นบุฟเฟ่ข้าวแกงโคโยตี้อิ่มไม่อั้นเจ็ดสิบเก้าบาทไม่จำกัดเวลา เรียกได้ว่ามีครบจบทุกอย่างอ่ะอาหารตาอาหารท้องอาหารใจ คือถ้าร้านนี้นะคุณผู้ชมอยู่ใกล้บ้านผมนะผมมานั่งทุกวันเลยจริงๆมานั่งดูมานั่งดู
นั่งกินเหรอ
สวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS Food ครับผม ในวันนี้ครับคุณผู้ชมเป็นวันที่น่าจะตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากๆวันหนึ่งสำหรับแนทเลยและคุณผู้ชมหลายๆท่านเลยวันนี้ผมเอาใจ เอฟ ซี บรรดาเอ่อผู้ชายชายฉกรรจ์ทั้งหลายครับโปรดดูคลิปนี้นะครับผม เพราะวันนี้ครับผมผมพาคุณผู้ชมมาที่พุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับอยู่ที่กรุงเทพคุณผู้ชมอยู่กับร้านข้าวแกงครับผมข้าวแกงบุฟเฟ่นะอิ่มไม่อั้นเจ็ดสิบเก้าบาทหรือว่าข้าวแกงโคโยตี้ ใช่แล้วคุณผู้ชมได้ยินไม่ผิดนะเป็นร้านข้าวแกงบุฟเฟ่โคโยตี้ครับผมไอ้บุฟเฟ่อะเจ็ดสิบเก้าบาทเนี่ยรู้อยู่แล้วแต่ที่เนี่ยเขาแตกต่างจากที่อื่นคือเขามีโคโยตี้ไง โดด ผมไม่ได้ตื่นเต้นนะครับใจผมเนี่ยจริงๆผมมากินแค่ข้าวแกงนะคุณผู้ชมไม่ไม่ได้มีคิดอะไรแบบนั้นเลยว่าต้องมาดูโคโยตี้หรืออะไรไม่มีไม่มีเพราะฉะนั้นครับก่อนเริ่มคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเดี๋ยวเราไปดูโคโยตี้นะครับ <laughs> ไปดูข้าวแกงไปดูข้าวแกง ในร้านนะครับผมแว็บแรกที่ผมเห็นเลยแบบชัดๆแบบเด่นๆข้าวแกงขาวมาก <laughs> อันนี้ของจริงคุณผู้ชมจริงดูดิ โอ้น็อตมึงคุณภาพมากน็อตมึงหาร้านได้แบบมึงมึงสุดยอดมาก <laughs> สวัสดีครับอันนี้ต้องจ่ายเงินก่อนใช่ไหมครับปกติรับจานตรงนี้แล้วก็
กินก่อน
อ๋อกินก่อนจ่ายทีหลังอุ้ยร้านนี้ดีกินก่อนจ่ายทีหลังด้วยนะคุณผู้ชมมีความสุขเลยเดี๋ยวมี <laughs> กินข้าวแกง สวัสดีครับโอ้โห ผมรู้เลยผมรู้เลยอันเนี้ยกะเพราพวกไส้กรอกผัดหน่ออะไรเงี้ยคุณผู้ชมก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ที่คุณผู้ชมอยากรู้มากที่สุด น้องชื่ออะไรครับ แตงโมอ่าน้องแตงโม อันนี้น้องแตงโมนะครับคุณผู้ชมน้องชื่ออะไรนะครับ อ่าน้องส้มเฮ้ยทำไมร้านนี้เขานิยมผลไม้กันล่ะน้องชื่ออะไรนะครับ อ๋อน้องน้ำตาลหวานเจี๊ยบ อันนี้น้องอะไรนะครับ น้องมะนาวโอ้ยมีครบนะครับความหวานเปรี้ยวผลไม้สดชื่นวันนี้สดชื่นแน่นอนไม่กินแล้วข้าวแกงกู น้องชื่ออะไรนะครับ น้องแก้มอ่าน้องแก้มน้องแก้มนะครับคุณผู้ชมน้องแก้มนะ อันนี้น้องชื่ออะไรนะครับชื่อแป้งอ่าน้องแป้ง หน้ามันไหมหน้ากูมันไหมอันเริ่มมันใช่ไหมทาแป้งหน่อยไหมล่ะ เฮ้ยไปตักข้าวแกงโอ้โหจานเจินไม่หยิบแล้วอะผมเอาเป็นเอ่อกะเพราครับผมกะเพรากับกุนเชียงก็ได้ครับอันนี้คือเลือกกี่อย่างก็ได้ใช่ไหมฮะ อืม อันนี้อ๋ออ๋อได้แกงด้วยถ้วยหนึ่ง อันนี้ถ้าเอากลับบ้านได้ไหมครับ ไม่ไม่ได้หมายถึงข้าวแกงนะ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นดูแซวเขา ขอบคุณนะครับ อ่าอันนี้จานแรกเพราะฉะนั้นวันนี้มีอยู่หกคนหกจาน <laughs> เดี๋ยวจานที่สองรบกวนหน่อยนะครับโหหนังไก่ทอดโหโคตรน่ากินคุณผู้ชม คนที่สองเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวคนถัดไป <laughs> นี่คนนี้นะครับเดี๋ยวผมขอจานได้ไหมครับ อุ้ยนี่เห็ดเห็ดขาวๆเลยคุณผู้ชมดูดิดูดูเห็ดน่ากินมาก เออ เอาอีกเอาให้ครบทุกคนวันนี้คุณผู้ชมวันนี้ผมทำเพื่อคุณผู้ชมเลยนะผมไม่ได้ทำเพื่อตัวเองจริงๆเราเรามากินข้าวแกงเดียวอยู่แล้วนะครับอันนี้คั่วกลิ้งนะครับคั่วกลิ้งก็ได้ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ เสียงสองอะไรเสียงกูเป็นแบบนี้อยู่แล้วป่ะ
ไม่ใช่อะปกติไม่ใช่อย่างงี้
มึงมึงนี่ถึงคนไหนแล้วนะอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเราข้ามน้องคนนี้ไปได้ยังไง
อันนี้
อันนี้ถามที่ร้านมากับข้าวเขามีประมาณ แปดสิบเก้าสิบ อย่างต่อวันเลยนะคุณผู้ชมครับเฮ้ยเอาเป็นผัดบวบก็ได้ครับบวบแล้วก็ปลาทูครับผม ผมว่าจานนี้คุณผู้ชมก็น่าจะชอบเหมือนกับผมนะครับเพราะว่าน่ากินมากข้าวราดแกงเขาคุณผู้ชมหน้าตาค่อนข้างดีดูโอเคเลยในราคาเจ็ดสิบเก้า คุ้ม <laughs> เฮ้ยของหวานก็มีนะของหวานก็มีเต็มเลยตรงนู้นน่าจะเป็นโซนขนมจีนต้มเลือดหมูอ่าแล้วก็ของหวานตรงนี้นะครับวิเอาเป็นเขียวหวานก็ได้ครับเขียวหวานผัดมะเขือครับผม ก็คือที่ร้านนะคุณผู้ชมปกติจะให้จานมาหนึ่งใบแล้วก็ถ้วยเอาไว้ใส่แกงนะครับหนึ่งที่แล้วก็คือเรากินหมดแล้วก็มาเติมหมดแล้วก็มาเติมแต่วันนี้ขอรบกวนเขาวันหนึ่งนะครับเพราะว่าผมจะได้ไม่ต้องลุกไปหลายทีนะตอนกินเราก็ได้กินไปเลยเราได้ไม่ต้องมามุ่งแบบมุ่งมาทางนี้เยอะนะครับผมเพราะว่าเราก็ใจหวั่นไหวอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปตักกับข้าวแล้วเดี๋ยวมารอดูหน้าตาเมนูอาหารกันรีวิวอาหารกันดีกว่าคุณผู้ชมมีสาระละ <laughs> มาครับผมคุณผู้ชมตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับผมกับบุฟเฟ่ข้าวแกงโคโยตี้อิ่มไม่อั้นเจ็ดสิบเก้าบาทไม่จำกัดเวลาเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ชอบมุมนี้ผมรู้อะไรนะครับคุณผู้ชมอ๋อขอขอเปลี่ยนมุมอ๋อได้ได้ครับเฮ้ยเดี๋ยวกูย้ายโต๊ะให้คุณผู้ชมแป๊บนึงเนาะ ประมาณนี้โอเคไหมครับคุณผู้ชมจะได้เห็นอาหารชัดๆเนาะอันนี้เห็นอาหารชัดหรือยังครับ ชัดเลยใช่ไหม <laughs> เนี่ยเอาใจ เอฟ ซี ครับวันนี้มาคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เมนูแรกเลยครับผมนี่ผัดกะเพรากุนเชียงนะครับผมแล้วก็ทอดมันนะอ่าอ่าข้าวก็จะแบบนี้นะครับร่วนๆนิดนึงนะคุณผู้ชมเป็นเหมือนข้าวเสาให้นะครับผม กะเพรารสชาติจะค่อนข้างเผ็ดอยู่นะ อุ้ยอร่อย อันนี้กุนเชียงครับผม คือผมว่าตัวกับอะครับตัวผัดกะเพราอะรสชาติค่อนข้างดีเลยแล้วมันกินกับข้าวที่แบบว่าจืดๆหน่อยมันทำให้มันมันมันพอดีกัน อืม อืมอร่อย คือวันนี้จริงๆถ้าผมมานั่งกินคนเดียวนะผมจะนั่งตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหน
ตรงข้ามตรงข้ามนั่งมองหน้าไปทางนู้น <laughs> แต่วันนี้แบบเออเราเราให้คุณผู้ชมไงไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้ทอดมันนะคุณผู้ชม อืมอร่อย คือสำหรับราคาคุณผู้ชมคือมันเจ็ดสิบเก้าบาทแล้วแบบกับข้าวมีแปดสิบเก้าสิบอย่าง อิ่มไม่อั้นคือผมว่าแบบโคตรคุ้มนะอย่างชุดแรกที่เราสั่งไปเนี่ยเก้าจานเนี่ยตกจานแล้วไม่ถึงสิบบาทแล้วนะ อืมหมดแล้วหนึ่งจานนะผมมาโอ้โหนี่เขียวหวานคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ก็เป็นผัดผักกาดหนังหมูป่ะเฮ้ยอร่อยนะ คือรสชาติก็แบบ feel สไตล์แบบข้าวแกงบ้านๆเลยคุณผู้ชมกินง่ายๆอร่อยๆนะ แล้วก็อีกอย่างนะคุณผู้ชมที่ร้านนะรู้สึกว่าเขาจะมีเต้นโชว์ด้วยนะ
ใช่แล้ว
คือวันหนึ่งอาจจะมีอยู่สามรอบเราก็นั่งกินไปอีกรอบหนึ่งจะเป็นรอบสุดท้ายปะ
ของวันนี้ใช่ครับผม
อืม ผมรอเลยครับนั่งกินข้าวไปนั่งดูไป <laughs> ผัดมะเขืออร่อยมากคุณผู้ชม
อ่า
อืม
เรามาดูโคโยตี้แต่เจ้าของร้านมาดูเรา
เราไม่ได้มาดูโคโยตี้เรามาดูข้าวแกง
อ๋อโอเคโอเค
เจ้าของร้านอะมาดูเรา
อ่าโอเค
อย่าไปว่าอย่างนั้นสิ ร้านแบบนี้ถ้าถามผมนะคุณผู้ชมใครเป็นคนหาไอ้น็อตนะครับคุณผู้ชม
นั่นแพ้ว่าแล้ว
นี่ <laughs> ไอ้น็อตเป็นคนหานะ คือผมมันไม่รู้อยู่แล้วเรื่องพวกนี้ปกติผมก็จะแบบเฮ้ยน็อตวันนี้ไปวัดไหนวะ
วันไหน
ทำบุญกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะคุยกันอย่างเงี้ยประจำนะคุณผู้ชมถวายน้ำวัดนี้ป่ะอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยน็อต
ทำไม
อ่าสองจานนะผม หูนี่ต้มอะไรอ่ะ หูนี่ต้มแซ่บ
แซ่บ
โอ้ดูกระดูกดิ อืม โอ้ต้มแซ่บก็ดีนะ อืม พวกต้มซุปอะไรพวกนี้ก็มีอีกเยอะเลยคุณผู้ชมครับเยอะมากนะ อันนี้เป็นยำปลาทูปะ
ใช่ครับผม
โอ้ยำปลาทูคุณผู้ชมครับ อืม เฮ้ยกับข้าวรสชาติโอเคเลยคุณผู้ชมไม่แย่จริงๆอร่อยนะ
มาซ้ำแน่นอน
คือเจ็ดสิบเก้าบาทอะได้แบบเนี้ยแล้วก็
แล้วก็รู้กัน
อ่านั่นแหละครับคือคือโอเคเลย เมื่อกี้เขาบอกว่าเออมีโชว์เต้นกี่โมงนะบ่ายสองสิบห้าป่ะ
ใช่แล้วครับผม
เฮ้ยตอนนี้บ่ายสองห้าทีคุณผู้ชมรอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียว
ทำไมวันนี้
รีวิวอาหารก่อนรีวิวอาหารก่อน
อ๋อ
กินช้าๆเราดึงเวลาอยู่ไง <laughs> รอบสุดท้ายของวันนี้แล้วเราขอดูสักหน่อยได้ไหมล่ะ อร่อยอร่อยมาก ผัดบวบก็มีนะครับบวบใส่ไข่ อืม อร่อยอร่อยอร่อยชอบชอบ อืม คือเรียกได้ว่ามีครบจบทุกอย่างอ่ะอาหารตาอาหารท้องอาหารใจอืม
จานแล้ว
โอ้ร้อนมาก อืมโอ้นี่น่ากินมากอันนี้ต้องคนที่สวยๆตักให้แน่เลยน่ากินมากเลยเนี่ยอันเนี้ยเห็ดที่ขาวๆคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยดูดิผัดเห็ด โอ้โห หืมอร่อยเผ็ดหอมมากรสชาติเค็มๆมันๆนะคุณผู้ชม อืม ผักกาดดองครับ อืมประทับใจจริง คือถ้าร้านนี้นะคุณผู้ชมอยู่ใกล้บ้านผมนะผมมานั่งทุกวันเลยจริงๆอืม
นั่งกินเหรอ
มานั่งดูมานั่งดู
เนี่ย
<laughs> โอ้ย ผัดเห็ดอร่อยมาก คุณผู้ชมดูหมูหวานดิ หมูหวานโคตรน่ากินครับ อือหือหวานฉ่ำมาก
ไปเนี่ยแหละ
อืม คุณผู้ชมครับอันนี้เป็นเอ่อหมูผัดพริกแกงปะผัดผัดเผ็ดหมูป่า อืม เค็มเผ็ดอร่อย หนังไก่ทอด ฉ่ำๆ อือ หนังไก่ทอดก็ดีนะซอสแบบฉ่ำๆเลยคุณผู้ชม ปริมาณจานนั้นเขาสั่งให้ก็ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยครับ
อืม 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 หนักนะเนี่ย ทำเป็นเล่น เฮ้ยผัดหน่ออร่อย
อ่า
ผัดหน่ออร่อยเหมือนกัน คุณผู้ชมครับ
เออ
ตอนนี้ครับ มีข่าวร้ายครับ
คือ
ที่ของบอกว่าน้องๆหนีกลับบ้านไปแล้วหมดรอบแล้วเอา
สองรอบเองอะ
ผมก็ไม่ได้ดูดิไอ้น้องมันก็ได้ดูคนเดียวเดี๋ยวคุณผู้ชมมันมาเก็บอินเสิร์ตไว้ก่อนแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไม่เห็นไม่เป็นไรคุณผู้ชมเดี๋ยวผมก็ไปดูในคลิปพร้อมคุณผู้ชมก็ได้ครับผม <laughs> อ่า อันนี้ลาบครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นลาบปลาดุกนะคุณผู้ชม
อ่า
ปกติไม่กินด้วยนะปลาดุกอ่ะแต่ว่าน้องส้มเขาสั่งให้เราเราก็เราก็ต้องกินนะครับคุณผู้ชม <laughs> ฟักทอง
ไปแล้ว
คือข้าวราดแกงเนี่ยแกงฟักทองแบบนี้มันเป็นหนึ่งในแกงที่ผมแบบจะ list ไว้เลยนะผมจะชอบมากๆนะคุณผู้ชมของโปรดเลยอ่ะ
อืม
พะโล้พะโล้ก็มีนะ คือวันนี้คุณผู้ชมครับผมจะบอกว่าทุกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตั้งแต่ต้นคลิปอ่ะมันคือการแสดงนะครับแบบว่าผมมาคุยกับทางร้านและน้องๆเขาไว้แล้วนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมดูแบบเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงแบบมีความสุขไปกับมันอะไรอย่างเงี้ยครับไม่อยากให้มาคิดมากหรือว่าต้องดราม่าอะไรอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าผมก็ตั้งใจแบบทำให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วมันมันผ่อนคลายแหละก็คือไม่ต้องคิดมากครับอันนี้อันนี้ผมพูดจริงนะมันคือการแสดงหมดเลยครับ
อืม อ่า การแสดงหมดเลยอย่าให้เห็นนอกกล้องนะ
<laughs> มันเหมือนออกมาจากหัวใจกูขนาดนั้นเลยวะที่กูเล่นเมื่อกี้
มันใช่เลยอะ
มันใช่เลยเหรอ <laughs> อันนี้อันนี้เป็นคั่วกลิ้งคุณผู้ชม คั่วกลิ้งนี่ก็เกือบใต้ละเค็มมาละแต่เผ็ดยังยังไม่สุด
มาแล้ว
แล้วสรุปแล้ววันนี้ น้องๆกลับหมดแล้วเหรอ
คนแรกไม่ใช่
จริงเหรอกลับหมดแล้วผมก็อิ่มไว้หน่อยนะงั้นอ่ะ <laughs> อันนี้เป็นแกงส้มนะคุณผู้ชมครับอ๋อแกงส้มเขาก็มี อืมคือถ้าบุฟเฟ่ต์เจ็ดสิบเก้าอ่ะถ้ามีจะอมไข่ด้วยนะมีปลาทูด้วยนะ <laughs> อ่ะ วันนี้ก็ของคาวหมดไปแล้วคุณผู้ชมครับ ของหวานเท่าไหร่ไหมล่ะ
ไปอย่างเร็วเลยนะ
เขามีของหวานของหวานแล้วก็พอแล้ววันเนี้ย
กำลังใจไม่มี
เออไม่มีกำลังใจกินเลยวันเนี้ย พอแท้นะคุณผู้ชม ทำไมเปลี่ยนชุดไวจังอะครับ
อ๋อ อันนี้หนูเป็น
อ๋ออ๋อไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่อ๋อผมนึกว่าเปลี่ยนชุดไวจัง <laughs> เอาเอาเป็นอ๋อตักเองได้เลยเหรอครับ โอ้ยได้สิครับขอบคุณนะครับ
ลูกค้าสามารถบริการตนเองได้เลย
โอ้ได้เลยครับผมโอ้ยพี่เขาให้เกินมาสองถ้วยครับ เอาถ้วยเดียวพอพอแล้วพี่ผมไม่มีกำลังใจกินแล้ววันนี้ น้องๆไม่อยู่อะ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ประมาณนี้ก็สำหรับใครที่อยากตามแนทมากินนะครับข้าวราดแกงบุฟเฟ่ต์เจ็ดสิบเก้าบาทอิ่มไม่อั้นไม่จำกัดเวลาร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับผมเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสี่โมงครึ่งนะครับแล้วก็เหมือนเขาบอกว่าหยุดทุกวันพุธที่สองของเดือนนะครับผมก็หยุดเดือนละครั้งแล้วก็สำหรับโคโยตี้อันนี้ไม่ได้เลยเนี่ยสำคัญส่วนสำคัญที่สุดของคลิปแล้วที่ทำให้มาวันนี้
คือ
คือถ้าคุณผู้ชมไปตามมาเอ่อน้องๆเขาจะมาทุกวันอาทิตย์นะครับผมใช่ปะวันอาทิตย์วันเดียว
ใช่ วันเดียว
ผมก็รู้ไงผมก็ต้องมาวันอาทิตย์เหมือนกันนะคุณผู้ชม <laughs> ก็ประมาณนี้แหละลิงก์แฟนเพจร้านเดี๋ยวนะจะแปะไว้ที่หน้าจอตรงนี้ก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดข้อมูลต่างๆกับทางร้านแล้วก็ตามผมมาได้นะคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็สนุกสนานนะครับผมอย่าคิดมากอย่าว่าให้ผมนะ <laughs> วันนี้วันนี้ก็การแสดงนะคุณผู้ชมมันเป็นการแสดงเป็นการแสดงเนี่ยคุณผู้ชมไม่เชื่อผมแล้วน็อตทำไมอ่ะผมไม่ได้เชื่อถือขนาดนั้นเลยเหรอ
แสดงออกผ่านหน้า
แสดงออกมาอะโอเคเจอกันใหม่เทปหน้าครับคุณผู้ชมแนทจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยกินแหลกกินจุที่ไหนยังไงต่อฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้แนทก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ <laughs> แตงโมส้มแตงโมส้มกล้วยมะละกอ
ไปนู่นแล้ว
<laughs> สับปะรดอ๋อคือเขาโชว์สามรอบนี่คือแบบ
เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดด้วยอ้าว
ตื่นเต้นใหม่อีกรอบ
โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นเลยเนี่ย
ทำเป็นพูดไปก็เห็นมานั่งดูตั้งแต่ชุดแรกไม่ใช่หรอ
อะไรกูเพิ่งมา
เพิ่งมา
มึงอ่ะมึงอ่ะน็อต